นี่เงินสด1,000,000เป็นค่าชดเชยให้เธอออกจากงานตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป มันอาจจะมากไปนะสำหรับพนักงานตำแหน่งขนาดเธอเนี่ย แต่ก็ถือซะว่าเป็นเงินค่าจ้างที่ฉันจ้างให้เธอเลิกยุ่งกับตาชิน
เรื่องแค่นี้ถึงกับต้องใช้เงินมาฟาดหัวกันเลยเหรอคะคุณ
พี่นงคะ หลานพี่นงเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อเงิน ไม่ใช่หรือไง เธอต้องการเงินไม่ใช่เหรอเพื่อที่จะเอามารักษายายให้หายจากการเป็นโรคหัวใจอ่ะ
ค่ะ คุณพูดถูกค่ะเรื่องที่ดิฉันต้องการเงิน แต่ดิฉันขายความสามารถแลกเป็นเงินเดือน ดิฉันไม่ขายศักดิ์ศรีแลกกับเงินค่ะ
นี่เงิน1,000,000มันไม่ใช่น้อยเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องมาพูดเรื่องศักดิ์ศรีอะไรเลยทั้งนั้นเพราะเธอเนี่ยมันเป็นผู้หญิงที่ไม่มีศักดิ์ศรีมาตั้งแต่ต้นแล้ว เธอพยายามจับตาชิดลูกชายฉัน จนตาชิดต้องตายไป พอตาชิดตายเธอก็เบนเข็มมาหาตาชินอีก
คุณยา พูดแบบนี้มันก็แรงไปนะคะ มีอะไรก็พูดจากันดีๆก็ได้ค่ะ
พี่นงคะ พี่นงเองก็เคยเป็นแม่ มีทั้งลูกทั้งหลาน พี่นงน่าจะเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ด้วยกันที่มันห่วงลูกจนแทบจะเป็นบ้า ใช่ค่ะ หลานพี่นงอาจจะไม่ได้เลวร้ายขนาดที่ยาพูด แต่เขาจะเป็นตัวนำโชคร้ายมาให้ตาชินลูกชายของยา เธออย่าลืมสิ ว่าที่ตาชินเจ็บอยู่ทุกวันนี้ เป็นเพราะว่ายอมรับกระสุนแทนเธอใช่ไหม
ว่าไงนะ นี่มันเรื่องอะไรกันนะฟ้า
ฉันต้องเสียตาชิดไปคนหนึ่งแล้ว เธอจะต้องให้ตาชินตายตามไปอีกคนหรือไงเธอถึงจะพอใจ
ได้ค่ะ ดิฉันรับปาก ว่าดิฉันจะเลิกยุ่งกับคุณชินค่ะ
ฟ้า
และดิฉัน จะไม่มาเข้าใกล้คุณชินอีกค่ะ
ขอบใจที่ยังเข้าใจกัน
แต่ดิฉันไม่ขอรับเงินนี้นะคะ
พี่นงคะ เพื่อเห็นแก่ความสัมพันธ์อันดีที่เคยมี พี่นงช่วยรับเงินอันนี้ไว้ด้วยนะคะ เอาไว้รักษาตัวเอง พี่นงจะได้ไม่ลำบากค่ะนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณยา เราสองคนไม่ต้องการเงินของคุณ ถ้าคุณคิดว่าเงินซื้อได้ทุกอย่าง คุณก็เอามันกลับไปด้วย แล้วลองใช้มันหาซื้อความสุขสงบที่คุณตามหาดู เผื่อมันจะมีขายอยู่ตรงไหนบ้าง ที่คุณเคยบ่นว่าคุณไม่มีความสุขน่ะ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ว่าทำไม ความทุกข์ของคุณทั้งหมด มันไม่ได้มาจากที่ไหนเลย มันมาจากตัวคุณเท่านั้นล่ะ ทุกอย่าง อยู่ที่ใจเราเองนะ คุณยา
มีแต่ความลับ แค่ความลับเท่านั้น